พยาธิตัวตืด หนึ่งในพยาธิที่โตในร่างกายคนได้ เราจะเสี่ยงติดพยาธิตัวตืดจากเหตุใดได้บ้าง และกินปลาดิบทำให้มีพยาธิกระจายไปทั่วร่างได้หรือไม่ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬา
พยาธิตัวตืดจริงๆมีหลายชนิดที่สำคัญแล้วก็เจอบ่อยจะมีพยาธิตืดวัวกับพยาธิตืดหมูทั้งสองชนิดเนี้ยลักษณะคล้ายกันมากแม้แต่ไข่ของมันดูจากกล้องก็จะดูไม่ออกว่าอันไหนเป็นไข่พยาธิตืดหมูหรือพยาธิตืดวัว
เริ่มเข้าใจวงจรชีวิตของพยาธิตัวตืด เริ่มที่เนื้อหมูหรือเนื้อวัว
วงจรชีวิตปกติของพยาธิพวกนี้นะครับตัวอ่อนจะอยู่ในเนื้อหมูหรือเนื้อวัวตามชื่อของมันพยาธิตืดวัวเมื่อไข่ลงพื้นดินปนอยู่กับอุจจาระตามพื้นหญ้าต่างๆวัวไปกินวัวก็จะได้รับไข่พยาธิของพยาธิตืดวัวแล้วไปเจริญเป็นตัวอ่อนในเนื้อวัวก็จะครบวงชีวิตของมันแต่พยาธิตืดหมูเนี่ยมันมีความพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าคนไปรับไข่พยาธิตืดหมูมันสามารถจะเจริญต่อเป็นตัวอ่อนไปฝังตามอวัยวะต่างๆในร่างกายคนได้แต่ถ้าเป็นไข่พยาธิตืดวัวเนี่ยไม่สามารถเจริญในร่างกายคนได้
ดังนั้นถ้าเรากินเนื้อนั้นแบบไม่สุก ตัวอ่อนพยาธิก็จะเข้าไปในร่างกาย
ถ้าเรากินเนื้อหมูที่ไม่สุกหรือกินเนื้อวัวที่ไม่สุกมันก็จะเจริญเป็นตัวเต็มวัยในลำไส้ของเรา
ปล้องของพยาธิตัวตืดจะหลุดออกมากับอุจจาระ
พยาธิตัวตืดสองชนิดนี้มันจะมีลักษณะเป็นปล้องแต่ละปล้องของมันจะมีทั้งสองเพศอยู่ในปล้องเดียวกันมีปล้องอ่อนก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ยังไม่เจริญดีปล้องแก่ก็คือมีอวัยวะสืบพันธุ์เจริญเรียบร้อยแล้วปล้องสุกหมายความว่ามันผสมพันธุ์กันแล้วแต่ไข่มันไม่มีทางออกเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มีไข่เต็มอยู่ในปล้องปล้องสุกเนี่ยมักจะหลุดออกมาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีพยาธิตัวตืดกลุ่มนี้อยู่ในลำไส้มักจะมีปล้องพยาธิออกมาบางกรณีปล้องมันแตกในลำไส้ก็จะเห็นเป็นไข่พยาธิปนอยู่ในอุจจาระได้
แล้วที่มีคนแชร์ภาพเตือนว่ามีพยาธิตัวตืดกระจายทั่วร่างกาย เพราะกินซูชิปลาดิบมากเกินไปละครับ
อันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับการกินซูชิไม่เกี่ยวกับรูปที่มีจุดๆในตัวอันนั้นเกิดจากตัวอ่อนพยาธิตืดหมูถ้าเป็นซูชิปลาดิบมันจะมีพยาธิตืดปลาซึ่งก็ยังพบน้อยมากในประเทศไทย
แต่กรณีที่พยาธิตัวตืดเข้าไปอยู่ในร่างกายก็มีโอกาสได้จริง
มันเกิดจากการที่เรารับไข่พยาธิตืดหมูเข้ามาซึ่งมันจะมีทางหลักๆเช่นมันปะปนอยู่กับอาหารซึ่งเราไม่เห็นเช่นพืชผักต่างๆหรือการที่เรา มีตัวแก่ของพยาธิตืดหมูอยู่ในลำไส้แล้วป้องสุกมันแตกในลำไส้แล้วมันย้อนกลับเข้าไปในกระเพาะเรากรดในกระเพาะก็จะกระตุ้นให้ไข่พยาธิพวกนี้กลายเป็นตัวอ่อนสามารถจะกระจายผ่านกระแสเลือดไปได้ทุกอวัยวะในร่างกายมันอาจจะไปอยู่ที่สมองถ้าไปอยู่ที่ส่วนสำคัญคนไข้อาจจะมีอาการชักหรือท่านเสียชีวิตได้
เพียงแต่ว่าถ้าเห็นบนฟิล์มเอ็กซเรย์พยาธิที่กระจายทั่วร่างเหล่านั้นจะตายไปแล้ว
อย่างที่บอกมันกระจายไปได้ทุกที่แต่ถ้ามันกระจายไปแล้วมันไม่ไปโดนอวัยวะสำคัญคนไข้อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยตัวอ่อนมันก็จะตายพอตายปุ๊บร่างกายก็จะสร้างแคลเซียมเข้ามาเกาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอ็กซเรย์เรามักจะเห็นลักษณะเป็นจุดๆๆกระจายอยู่ถ้าระยะนั้นคนไข้ไม่ได้มีอาการอะไรเราก็ไม่ทำอะไรก็ปล่อยเอาไว้ยกเว้นกรณีที่พยาธิมันไปอวัยวะสำคัญเช่นในสมองอาจจะต้องมีการปรึกษาแพทย์ทางสมองว่าจะจัดการกับตำแหน่งที่มีตัวอ่อนพยาธิพวกนี้ไปฝังอยู่ได้อย่างไร
ส่วนการกินไข่พยาธิเพื่อลดน้ำหนักล่ะครับ
จริงๆแล้วความคิดมันก็ผิดแล้วเพราะว่าการรับไข่ไม่ได้ทำให้เกิดตัวแก่ในลำไส้การกินเนื้อหมูหรือเนื้อวัวต่างหากที่มันจะเกิดตัวแก่ในลำไส้บางทีถ้าไปซื้อแล้วแจ็คพอตได้รับไข่พยาธิตืดหมูเข้ามาก็จะเกิดตัวอ่อนกระจายไปทั่วร่างกายได้ไม่แนะนำด้วยนะครับไม่ใช่วิธีที่ถูกสำหรับการลดน้ำหนักนะครับ
กินอาหารถูกสุขอนามัยลดความเสี่ยงจากโรคภัยได้จริงนะครับเชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทันส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม